Guten Morgen miteinander.
Guten Morgen miteinander.
Guten Morgen Lukas. Guten Morgen Christian. วันนี้แดดดีกว่าทุกวันเลยนะคะ Good morning ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไปบาร์ดิเมดเลนะคะ เราจะไปขึ้นกระเช้ากันข้างบนนะคะ เพื่อเล่น snow แล้วก็ขากลับลงมาเดี๋ยวจะพาชมเมืองค่ะ วันนี้จะพาชมเมืองและไร่องุ่นนะคะ ไปดูแหล่งขายไวน์นะคะ ซึ่งเป็นของที่นี่นะคะวาลิสว่าเขาผลิตไวน์ยี่ห้อไหนมั่ง เราเดินกันเส้นนี้นะคะ
พาชมวิวบรรยากาศสองข้างทางนะคะเพื่อนๆสวยไหมคะ วันนี้ท้องฟ้าด้านบนนะคะ เป็นขั้นบันไดสวยงามมากเลยนะคะ โอ้สีก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถึงจุดขึ้นกระเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะไปนี่นะคะกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่คาร์ดลงไปเลย
เพื่อนของโอซีนะคะ เขามีบ้านพักตากอากาศที่นี่ใช่ไหมคะ เขามีการ์ดให้เรานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีการ์ดก็สามารถซื้อด้านหน้าเอาได้เลยนะคะ บนกระเช้านะคะ มองเห็นเมืองและภูเขาป่าไม้และหินสวยๆนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
นี่บรรยากาศข้างในกระเช้านะคะ
เพื่อนๆเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างและรอบข้างไหมคะ สวยงามมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยจริงๆนะคะ ในช่วงที่โอถ่ายวิดีโอไปนี้ลมก็ค่อนข้างจะแรงนะคะ เพราะโอพยายามที่จะแพลนกล้องไปด้านนอกนะคะ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศที่สดๆจริงๆนะคะ ก็ไปเกือบกลางเขาคอเขาแล้วนะคะ ก็จะมีจุดพักกระเช้านะคะ ด้านบนนะคะ อีกทีเพื่อนๆก็สามารถหยุดแล้วก็เดินต่อขึ้นไปยังด้านบนของภูเขาได้อีกนะคะ เพื่อนๆรอชมกันได้เลยค่ะช่วงนี้ประมาณคอเขานะคะ ก็มีจุดพักกระเช้านะคะ เราสามารถลงตรงจุดนี้แล้วก็เพื่อเดินต่อขึ้นไปยังบนภูเขาได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดเดินนะคะ ก็สามารถขึ้นกระเช้าไปด้านบนได้เลยค่ะ
หมอกนะคะ บนยอดเขามีหมอกนะคะ
วันนี้หมอกไม่หนามากนะคะ มีบางช่วงที่หมอกหนามากๆนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงที่หมอกบางๆ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะสามารถมองเห็นเมืองด้านล่างได้ด้วยนะคะ ถ้าหมอกหนาเกินไปก็จะมองเห็นแต่หมอกไม่เห็นเมืองด้านล่างนะคะ
สวยมากเลยค่ะพระอาทิตย์ สวย มากๆเลย
ก็สวยคนละแบบนะคะเพื่อนๆ ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
ถึงถึงจุดสูงสุดดักข้างบนแล้วนะคะ
ที่ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ก็รับจัดงานกิจกรรมต่างๆนะคะ
ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารและจุดชมวิวด้านล่าง
แขกเหรื่อนะคะ สามารถสั่งจองเพื่อจัดกิจกรรมได้เลยนะคะ อาหารก็น่ารับประทานมากเลยนะคะ โอ้ไม่ได้รับประทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศสวยๆด้านนอกมาให้ชมนะคะ ที่โอทราบนะคะว่าร้านอาหารอร่อยนะคะ เพราะว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วนะคะ
เราอยู่จุดสูงสุดของกระเช้าแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ แต่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของเขานะคะ เดี๋ยวจะชี้ตำแหน่งจุดสูงสุดของเขาให้ดูนะคะ นู่นเลยค่ะ จุดสูงสุดของเขานะคะ อยู่ด้านบนนู่น
ข้างบนภูเขานั้นนะคะ มีจุดให้สำหรับนักโดดร่มด้วยนะคะ ก็ติดตามกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าโอสามารถที่จะปีนขึ้นไปบนเขาได้หรือเปล่านะคะ
ตรงนี้นะคะจะบอกตำแหน่งของเขาเลยนะคะว่ามีตรงไหนมั่ง อ๋อ ตรงนี้เขาชินฮอนนะคะ เขาแบ็คฮอน เขาบิสฮอนนะคะ เขาเขาวีวานฮอนนะคะ เขาวัส เขาวัสเซฮอนนะคะ เขาโมนเตเลโอนนะคะ เขา
ฮึบฮอนนะคะ เขาเมเมเลชิโนเอ๊ะเมเลชิฮอนนะคะ เขาบูเนตฮอนนะคะตำแหน่งนี้นะคะ เขาบูเนตฮอนตำแหน่งทุกเขาเลยนะคะ ที่เราอยากไปนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนบ้างสวยไหมคะ
สวยไหมคะ บรรยากาศช่วงเช้า
ค่ะเริ่มเดินทางกันได้เลยนะคะเพื่อนๆรอชมติดตามตอนต่อไปนะคะว่าจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนได้มากมายขนาดไหนนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งติชมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้โอสีได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ Please follow me. Thank you. O C O Yeah.
Was ist das unten? Lutschbahn oder was? ไกลเข้ามาแล้วหน้าหนาวโอ้แข็งปักเลยค่ะ แข็งปักเลยนะคะ น้ำ